ให้ปูกันเน้นหกเนาะปูเนาะ
เน้นหก
ครับ
โอ้
อืมปูเน้นให้หกถ้าตัดตัดก็ตัดเจ็ดหกหกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ นี่นี่ลักทิพลางเด้อนี่เด้อ
แม่นอยู่เนาะอืม
ค่ะ
ครับ
ลักทิพลางบ่ผ่านเด้อนี่เด้อนี่ปีที่สอง นี่
ครับปู
สองตัวเห็นบ่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง <laughs> อู้ไป
ผู้ใดตัดเลนสามตัวก็ได้เลยเนาะ
อู้ไปเอาหนึ่งเนาะ บ้านนี้เก้ากับศูนย์เด้อ
โอ้ได้แล้วโค้งนี่แม่โค้งสุดท้ายมา
มาใช่นี่นะเก้ากับศูนย์มาใส่ตัวนี้เลยเก้า
ค่ะ
ครับ
เอาเก้ามาใส่ตัวนี้ คันมักศูนย์
ครับปู
<laughs> ศูนย์มาดูพอเราจะเก้ามาใส่ตัวนี้
หลักสิบบ่ปู
ลักทิพย์เป็นลางอย่างเดียวเด่น
ครับ
มันท่านพิจารณาเด่น
อืม
อันนี้นี่ นี่ เห็นบ่นี่ หกเจ็ดมันเก้าหกเจ็ดคือก้อนบ่อิสดา
ครับปู
เก่งเก่งอีหลีอีนี่
ครับ
ปูปูให้ปะมึงเอาหาใส่หกหลวดมึงเอาหกเจ็ดหลวด
ค่ะ
ครับผม
อืม
<laughs> อีเก่าเนี่ย
ครับปูอืม
ว่าจะแบบนั้น เอออันนี้ไปใส่
เขาถืออีกที่เขาก็ยังว่าอยู่บางอย่างลักทิพย์มัน
อันนี้ครบบนเจ็ดตัวป่ะค่ะปูนี่
ลักทิพย์ เออนี่
แปดเก้าหนึ่งสองสามสี่เจ็ด
บาดนี้ สามตัวอยู่นี่แน่นอนได้อบัดนี้ได้อมันมาเขาชุ่มอยู่พี่เบิดบ่หันบ่มีแปดก็ยังว่าอยู่
ค่ะ
ครับ
ปูเฮ็ดได้แปดที่หันมันบ่มีแปดนี่ปูเลยบอก
ค่ะ
ครับปู
อืม
<laughs> ว่าหันได้แห้งคือหยัง
ครับ
บัดนี้มีบัดครบบัดเลยอยู่นี่บ่หันแปดบ่มีมันมาแปด
ค่ะ
นี่ลักสิบลังเด้อนี่เด้อแล้วบ่ผิดได้แค่เด้อนี่เด้อ
ครับ
ค่ะ
สองสูตรนี่ลักสิบลังมันมาเขา มองวานนี่ล่ะ
ครับปู
นั่นมึงนั่นนั่นนั่นลักสิบลังสองสูตรได้อยู่นี่
ครับผม
ค่ะ
ให้เรียกว่านี่งวดนี่ ลักสิบล่าง นี่บางหันสิบล่าง หกตัวนี่มาตัวหนึ่งนี่บ่ทัดพิจารณา
อืม
นี่ลักสิบได้นี่ได้นี่มันมาเข้ากับมองผู้บอกหัน
ค่ะ
นี่สองตัว ลักสิบล่าง
อันนี้ครบบนเจ็ดตัวมาสามตัว
นี่ ตัวนี้ วันนี้แหละมีสองอันนี้แหละนี่นี่ลักสิบล่าง มันจะพีเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ลักสิบล่าง นี่นี่นี่หัวนี่ นี่ว่าหัน นี่ สองสูตรนี่บทผิดจักเทียได้นี่ได้นี่ปีที่สอง สิบล่าง
ครับปู
แล้วปูให้ตัวใดคะ
ฮะ
หลักสิบงวดนี้
บุมันเอาตัวมันเข้ากันนี่แล้วนี่ มีเจ็ดมีสี่มีสามอัน ผู้บอกว่าหันกัน
ค่ะ
ครับ
มันบ่ผิดมันบ่ผิดจักเทียได้สามตัวมาตัว
ครับ เจ็ดตัวมาสามตัวบ่ปู
นี่ได้นี่ ปู เออเออนี่
ครับ
นี่เออเจ็ดตัวมาสามตัวแน่นอนบัดนี้
โอ้แต่ว่างวดงวดเมื่อกี้มาแค่สองนะปูเนาะ
มาสองตัว
มาหกกับเจ็ดนะปูเนาะ
ปูเฮ็ดได้หลักร้อยอยู่มันยังมันบ่มีตัวใส่ก็ยังว่าปูว่าแปดมันบ่มีอยู่นี่ปูเลยบ่มั่นใจ
ครับ อืม ครับปู
ปูมั่นใจบัดบัดทั้งหลักร้อยทั้งยังอยู่นี่เลยมัน
ครับ
นี่หลักสิบล่างบ่บ่ผ่านแค่ได้นี่ปีที่สองแล้วนี่
ครับ
นี่กี่ไว้ได้นี่ นี่นี่เจ็ดสามสี่นี่
ครับปู
อืม
หลักร้อย โบหลักสิบล่าง หลักสิบล่างมันมาเข้ากับกับสองตัวนี้ได้อบัด
ครับ เจ็ดสามสี่นี่ปูมักตัวไหนครับเจ็ดสามสี่นี่หลักสิบเนี่ย
มาเขา ห่วยกูก็มัก เอามาเจ็ดผือกับสามนี่แหละสองตัวนี่แหละ
มักเจ็ดกับสาม ครับ
นี่นี่นี่มันมามาเจ็ดเด่นมาเจ็ดเด่นตัว
ครับ
นี้มาเขานี่กระชูนนี่เจ็ด มาเจ็ด เจ็ดได้ เจ็ดกับเก้า
ครับ
อันสองตัวนั้นเก้ากับศูนย์บัดนี้บางหันศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
นี่มาเขานี่นี่มาสามมาเจ็ดนี่ นี่ สูตรตัวนี้เขาหอดตัวนี้เบิดเลยทั้งเจ็ดทั้งสามทั้งสี่ นี่มันถือแล้วกันมาเขาอันนี้ที นั่นนี่นี่นี่ นี่เจ็ดนี่สามสี่ นั่นเจ็ดนี่สามสี่ หลักสิบมันหลักสิบคือเก่าอันนี้ก็ได้
ครับปู ครับ
ว่าอันนี้หวดสีมาเนาะปูเนาะ
เออนี่หัวสิมา โอ้ย ผู้ว่ากันบ่ถืออยู่นี่บ่ถือเลขแล้วนี่นี่หลักสิบนี่ บ่พิจารณานี่ปีที่สองนี่หลักสิบนี่มันยังสามตัว นี่นั่นมันมาเขาเห็นบ่เจ็ดสามสี่นี่เข้ากันตัวนี้ ตัวนี้เขาคือเจ็ดซื่อๆนี่ นี่เจ็ดนี่ตัวนี้เขาเจ็ดนี่ก็บ่ผิดนี่หลักสิบมัน สองศูนย์นี่แหละ
เจ็ดหลักสิบ ล่าง
เขาหลักสิบ นี่ล่างหลักสิบล่าง
ค่ะ
อืม
นี่มีเท่านี้แหละ
ครับ
ก็แสดงว่าปูเด่นเจ็ดตัวหนวดอีลางลางเด่นเจ็ดตัวปู วิ่งก็วิ่งเจ็ดตัวนี้แม่นบ่ปู
โอ้ยนี่เจ็ดแล้ว
ปูแล้วจับคู่ให้ตัวใดครับงวดนี้
บาดีบ้านมาตัวเดียวหลักหน่วยได้สองตัว
ครับ
มันบวกพิษนี่
ครับ
มันเป็นมันบวกพิษคือก่อนธรรมดาสี่ สี่ได้ขึ้นก่อน ปูเพิ่น <laughs> มาไล่สามตัวปิดนี่ สี่นี่นี่มาฮอดนี่ปัจจุบันปัจจุบันนี่มันตัวนี้ปูเลยบอมันมาอยู่ตัวเจ็ดนี่สาม
ครับ
ตัวเจ็ดมาอยู่ สี่ห้าหกเจ็ดอยู่นี่ นี่สองตัวนี่นี่ก็ปีที่สองนี่บ่ท่านพลาด
ครับ
สองตัวนี่แหละปูเน้นเอาหกตัวเดียว <laughs> ห้าก้อนนี่นี่นี่เห็นบ่ห้าตัวเดียว
ครับ
ห้ากับหนึ่งมันในเจ็ดตัวบ่มีหนึ่งบันเอาหาตัวเดียวนั่น
ครับปู
เห็นบ่หันออกศูนย์ห้า นี่สองตัวนี่ว่าหัน ห้ากับหก เข้าหกตัวเดียว <laughs> ปูว่าได้หกตัวเดียว
ค่ะ
เห็นบ่นี่นี่งวดนี่ สามกับเจ็ดปูมาเบิ่งจักกี่วันมาสามตัวเดียว
สาม ครับ
เอาอะไรโอ้มันบอกผิดตัวมีสองตัวคือเขาเจ็ด
ครับปู
ค่ะ
สองตัวนี้แน่นอนเด้อ
หลักหน่วยบนบ่ปู
เออหลักหน่วยบน
ครับ
มันมาผิดทีหนึ่งหันปูเน้น
อืม
ยังว่าปูบ่ถึงตัวปูเอาตัวหกตัวเดียวเลยลงท้ายเลย
ครับ
<laughs> นี่
โอ้หกเป็นหลักหน่วย
หกตัวเดียวมันเด่นมันมันเด่นนะ บัดนี้สามทั้งสามไปเจ็ดเลย
ครับ
ค่ะ
หัวก็มีทีเดียวเนี่ยนี่นี่นี่มันมามาเป็นหลักหน่วยหลักสิบ หกนี่มาเป็นหลักสิบ
ครับ
นอกนั้นมีแต่หลักหน่วยบัดนี่สองตัวนี่ นี่สองตัวนี่นี่อะไรมันธรรมดาเอาใส่ล้วนมันจะถืออีกคือเก่าแหละนี่มันจะมาใส่สองตัวนี่นี่เห็นบ้านนี่บุญมันมีแล้วนี่นี่นี่มีเจ็ดมีสามนั่น
ตรงกันก็สามมีเจ็ดมีสามปู
มันก็เอาซุ่มนี่ละใส่นี่
ครับ
มันก็ถืออีกคือเก่านี่
ค่ะ
ครับผม
นี่คือมันมีแล้วนี่นี่นี่สามกับเจ็ดมันก็เอาซุ่มนี่ใส่ <laughs> ถือว่าคือเก่า
แล้ว แล้วปู ปูจะจับคู่ให้คู่ไหนปู
ปูใส่เก้าสามตัวเดียวแหละปูมักตัวเดียว
เก้าสามตัวเดียว
เน้นตัวเดียวเลยบน
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างมาทั้งเก้าเลยเก้าสามตัวเดียวปลดเลยบน
อืม
กระดาษที่ปูที่ปูกระดาษ
ตัวร่องตัวร่องมันก็เอาสองสองนี่บ่บ่บ่ปูเถอะปูมันใจโอ้สองนี่ปูมันใจสองนี่ลักวันสองเก้าสาม
อืม
สองเก้าสามสองเก้าสาม
ครับ
แล้วก็นี่คู่นี่ปูปูมากุมอ่านนี่มันก็จะเป็นสองเก้ากันหกประตูก็เป็นสองเก้าเด้อ
ค่ะ
สองเก้านี่มันถือแล้วนี่ล่างกันนี่แหละอันอันสามตัวเนี่ยอันปูวานน่ะล่างสามตัว
ครับปู
หลักหลักสิบมันเด้อไปหาใส่ก็ใส่รถถือแน่นอนออกน้ำกันก็ออกเด้อ
ปู ปูมั่นใจเนาะถูกแน่นอน
ออกน้ำกันก็ออกเด้อนี่ออกน้ำกันหลายเที่ยแล้ว
ค่ะ
ออกน้ำกันหลายเที่ยแล้วเด้อสามเจ็ดนี่เอาไปใส่รถอันตัวนี้ก็ได้มันมาตัวเก่ากันทั้งล่างทั้งบนนะเก่าสองตัวมาตัวนี่นี่บ่บัดนี่นี่เก้ากับศูนย์เห็นบ่นี่ตัวติดมัน
ครับปู
นี่เอามาติดซุ่มเนี่ย
โอ้อันนี้เลขติดบ่ปู
เลขติด
โอ้
หลักทิพย์มันแล้วนี่
โอ้เลขติดหลักสิบโอ้ลายแรกหลักสิบ
อ๋อค่ะ
นี่นี่สองตัวนี่ว่าหันนี่เดี๋ยวปูก็ให้ว่าหันปูให้เด็ดศูนย์กับหนึ่งปูเก่าหนึ่ง
ครับ ครับครับ
ครับ
<laughs> มาตัว
ค่ะ
มาถ้าพิษอันนี้ก็ได้นี่
ค่ะ
บ่พิษเห็นบ่หันปูวันปูเอาหนึ่งมันมันมันมาผิดเดี๋ยวมันมาว่า
ครับ ปูจับคู่ล่างตัวไหนก่อนครับปู
หมวดปูก็จับเอานี่แล้วเจ็ดนี่เอามาใส่สามสามเก้าคือเก่าแล้วนี่
ครับ
นี่คือเป็นหลักสิบแบบนี้ตัวนี้มันเลขติดเลขติดที่สิ้น
เน้นสาม เน้นสามเก่าเลยบอกปู
อันนี้หลักสิบ
สามเก้านะมันได้กลับเอาแน่ละบ้าคือมัน
ครับ
มันจะออกออกเสียกันก็ออกเรื่อยนี่สามสามเจ็ดสามเห็นไหม
โอ้มันมานกันได้บ่ปู
เออมาน้ำกันเรื่อยเรื่อยนี่สองตัวโอ้โหเดี๋ยวมาให้เบิ่ง เนี่ยมีเท่านี้ละเท่านี้เท่านี้บ่ต้องแปลหลาย
ครับ
บ่บ่ได้มาตัวใดอีกหรอกมีเท่านี้เลย
ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับแนวทางของปู่ สามแปด เนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้สามตัวเนาะค่ะหางเดียวเนาะค่ะ ก็มีสองเก้าสามแล้วก็เก้าสามสองเก้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเลขกลางเนาะค่ะหลักสิบก็มีเจ็ดสี่สามค่ะหลักหน่วยก็มีเก้ากับศูนย์เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็จับให้ก็มีสามเก้ากับเจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็ปู่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดบ่มักที่ปู่จับให้ก็สามารถจับเอาเองก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบก็ตามเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นค่ะสำหรับทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ